オイゲンではなく私についてきて。
Guten Tag ต่อผู้การทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่บนเรือ Bismarck ครับผมก็เล่นโดย HardtobLam นะโอเคครับผมก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเช็ครายชื่อก่อนเลยก็ห้องนี้เป็น
さあ、相手がどれだけ多かろうが一気にかかってこい。
tier 8ล้วนนะผมเรือบรรทุกเครื่องบินนะผม Aircraft Carrier ฝั่งละ2 Submarine เรือดำน้ำฝั่งละ1 Destroyer ครับผมเรือพิฆาตฝั่งละ2เรือ cruiser เรือลาดตระเวนฝั่งละ1และที่เหลือครับผมก็เรือประจำบานนะผม6ลำนะ Battleship โอเคตรงนี้ก็แล่นมาตรงโซน A ก่อนนะผมอย่างที่เห็นใน map ก็จะมีเรือ U เนาะ1ลำ U 1980เอ้ย1190นะแล้วก็เรือคังเงโร่ยูมิฮาริแล้วก็ Bismarck นะครับผมโอเคตอนนี้ที่เห็นนะตอนนี้นะที่เหลือคือหันไปทางโซน C กันหมดแล้วจากข้างหน้าตรงนี้โชคุมาตรงนี้แสดงว่าโชคุก็อยู่ตรงข้างหน้าเหมือนกันนะผมน่าจะอยู่ตรง C1 C2 ครับผมช่วงนั้นนะยิง Bismarck ไปครับผมเปิดมาโดน 5,300 นะไม่เป็นไรอะ target นิดหนึ่งยิงข้ามไปหน่อยนึงไม่เป็นไรด้วยเพื่อนเราก็มี IA เนาะแล้วก็ยูกิคาเซเรืออูเหมือนกันนะอู190นะแล้วก็อามางิก็ช่วยได้อยู่นะ Bismarck สวนมาโดนเรานะเริ่มเกมมาโดนหนักอยู่นะครับผมก็เกือบหมื่นแล้วเจอคังเงโร่อะก็เล็งดีๆแล้วอัดไปครับผมผมเผื่อว่าคังเงโร่เดินหน้าไงก็ได้มาลูกหนึ่งนะโอเค secondary ที่ยิงไปเมื่อกี้โดนลูกหนึ่งต้องใช้เวลาครับผมกว่าจะยิงแม่นนะอันนี้ก็มืดบอดไม่เห็นใครก็เข้าใจได้ยิงไม่ได้ เมื่อกี้คิดว่าสองปืนแท่นหลังน่าจะพ้นเขาอยู่แต่นี้เดินขึ้นมาพอดีไม่เป็นไรเปิดให้ดูครับผมเพราะว่าเผื่อเรืออูมาทางนี้นะแล้วก็คอยดูตอแต่ว่าเห็นตอของคังเงโร่แล้วว่าโผล่มาตรงกลาง safe แหละไม่เป็นไรหรอกยูมิฮาริเปิดมานะกลางแล่นกลับด้วยเล็งเผื่อครับยิงใส่เรามาเจ็บหน่อยหนึ่งไม่เป็นไรเป็น4ลูกครับผมก็ 15,000 นะครับผมเปิดมาได้สวยดีครับ Bismarck สวนมาฝั่งด้านข้างนะโอเคกดฮิวอะเรืออูอยู่ตรง smoke เมื่อกี้เห็นโซน่าแป๊บหนึ่งนะ Bismarck เมื่อกี้ดูผลงาน ดูผลงานต่อของเพื่อนนิดนึงนะ ใช้ main gun แท่นหน้ายิงยูมิฮารินะ ได้เพนลูกหนึ่งยังโอเคอยู่ฮะ ก็ประมาณ 3,000 กว่าๆนะ อ๋อแล้วก็โอ้แล้วพอดีเลย IA ครับผมจมเรืออูไปนะสบายจมตรงไหนขอเช็คโอเคตรงนั้นนะ แล้วก็ตอนนี้ผม ฝั่งตรงข้ามเนาะยูมิฮาริแล้วก็ Bismarck กำลังถอยด้วยคางิโร่ก็หนีไปแล้ว ทำให้เราเล่นระยะไกล ได้ยาก ซึ่ง ผมน่าจะเคยบอกไปแล้วแหละว่าสาย Close Combat อะไม่ใช่ว่าเดินดุ่มๆเข้าไปได้เหมือนกับตอนก่อนๆแล้ว มันเล่นยากขึ้นนะผม แล้วก็เนื่องจากว่ามีปานอเมริกาเนาะเข้ามา ทำให้ปืน secondary ของฝั่ง เยอรมันนี่แทบจะแพ้เลยแหละ เออ ฉะนั้น มันเลยกลายเป็นว่าต้องดวลแบบ1ต่อ1อะไรประมาณนั้นครับผม แทบจะ 100% นะ แต่บางทีก็ดวลแบบ2 2ได้1ต่อ2ได้อยู่ ตรงนี้เห็น Bismarck ครับผมแต่ที่อยากเห็นคือยูมิฮาริเพราะว่ายูมิฮาริหันหัวกลับไปแล้วนะ ปืนรองก็ยิงได้เต็มที่นะ ปืนหลักก็ยิงได้เต็มที่เหมือนกันอะ เพน3 over 3อะ 1,400 ก็1,400 เอ้ย 14,900 นะ โอเคตอนนี้เราหันหัว ขวาเดินเปิดข้าง IA บอกให้ cover เราเหรอ ก็ หมายถึงว่าจะช่วยเราใช่ไหม เดินหน้าสู้ฮะตรงนี้เราต้องสู้อยู่แล้วผมเพราะว่าฝั่งตรงข้ามกำลังหนีนะ ครับอ้าวไม่ได้ยิงเราหรอกยิงข้างหลังยิง IA ไม่ยิงเราเลยสักลำครับ ปืนรองเราถึงนะแต่ว่ามุมไม่ให้นะ IA ทำไมอ่ะปืนรองมันหนีไม่ได้ โอเคครับผมตอนนี้มุมได้แล้ว
みんな、私の後ろに隠れていて。
ผมไม่อยากเปิดข้างมากนะเพราะถ้าเปิดข้างมากก็เหมือนฆ่าตัวตายนะ ให้เมนกันหันไปทางกลับขวาแทนนะผมเพราะว่าศัตรูอยู่ทางขวาเยอะนะ โอ้พวกเขา ชนกันนะ เห็นชาคาร์ลอฟเพราะผมตั้งใจใช้ main gun 3กับ4ยิงนะ โดนตอคางะใช่ป่ะเมื่อกี้ โดนสวนมาไม่เป็นไรครับผม ปืนรองผมเล็งที่ยูมิฮาริไว้นะ เพราะเราจะสู้กับ Bismarck ด้วย main gun นะ ไปเพน3ครับผมก็ 18,000 นะ โกคุมาแล้วผมด้วยเครื่องบินต่อนะยังไงก็เป็นเราแหละที่เป็นเป้าหมายนะ เปลี่ยนเป้าครับผม ของปืนรองนะ ไปที่ Bismarck ครับมีใครจะปิดยูมิฮาริไหม เลี้ยวขวาครับผมหลบตอนะ เราหลบได้ IA โดน <laughs> อะไรก็ไม่รู้อะ ถ้าเขารับก็มาโจมตีเหมือนกันนะ ตรงกลับขวาเราเลย ยิงแป๊บ เรือเราไม่พ้น2ลูกอะกด R ครับผมเล็งไว้แล้วแหละโดนท้ายลำต้องมีปัญหาแน่นอนนะ ลูกกระสุนตกไม่ดีเท่าไหร่นะ ยูมิริเพิ่งถูกปิดไปนะเมื่อกี้นี้เลย ตั้งนานนะ ไอเอบอกว่าใน site B โซน B มีเรือดีๆอยู่เรือพิฆาตอยู่ก็คอแซกแหละ
我の射程内にのみ真理あり。
ต่อไปครับผมก็ปิด Bismarck ครับ ปิดไฟมานิดหน่อย ตอนนี้ ฝั่งโซน C กำลังบุกครับผมตรง 9A นะเห็นไหมครับ มีอิปาลังกา2ลำแล้วก็นอร์ทแคโรไลนา1อิปาลังกาอีก1ตอนนี้จมนอร์ทแคโรไลนาฝั่งตรงข้ามแล้ว
みんな、
ยูมิ
私の後ろに隠れていて。
หันหัวกลับมา เห็นชาครอปอีกรอบ เอาเขม่าขึ้นแสดงว่า engine พัง ต่อมาโจมตีเราต่อ <laughs> ยังไงต้องโฟกัสเราอยู่แล้วครับ เพราะว่าเราเดินหน้าสูงนะ ทะลุหมดเลยมัน ผมก็เล็งตรง Citadel แล้วนะ โอเคอามางิจมให้อะดีเลย น่าจะเป็นผลเพราะเข้าใกล้ไปอะลูกกระสุนก็เลยทะลุ ยิงไม่โดนนะซาโวเมื่อกี้ ไม่เป็นไรอะเราเดินหน้าขึ้นอยู่แล้ว ยูมิฮาริไม่ได้เล็งเรานะ IA ขอความช่วยเหลือจากเรา ก็เดินหน้าตามอยู่นะ บอกไปให้รู้ว่า เราเดินหน้าขึ้นไปอยู่นะ เพราะจะใช้ปืนลองยิงยูมิฮารินั่นเองนะ ฟูซาโวครับผม ได้เพนมา2นะ ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คิวออกครับผม ก็ปืนรองครับผม รีโหลด นะ เร็วขึ้นนะผม
鉄血の進軍は
ไปละซ้ำเดินเหมือนกันเดียวอะ
誰であろうと止められないわ。
ปืนรองปิดก่อน โอเค ปืนแท่น2 3 4 ก็อัดใส่โชคุเลยครับ ไล่เพนมาอย่างเดียวฮะ ตรงนั้นเป็นตรงซิตาเดลนะ แต่เหมือนว่ายังไม่โอเคเท่าไหร่ เดี๋ยวอัดใหม่อีกรอบครับ
鉄血の進軍は誰であろうと止められないわ。
แล้วซิตาเดล แล้วจมแล้วผม โอเค เกมนี้เกมเร็วนะ เพราะว่า ดันมา
弱い者ならこの栄誉に喜ぶかもしれないが、
ดีครับผม ถ้าฝั่งโซน C เราเสียเปรียบก็คงจะเป็นเกมที่ตึงขึ้นมาหน่อยนะ
私は強いからね。
อันนี้เกมสบายเลยครับผม ไม่เท่าไหร่เองนะ โอเค ดูคลิปจบแล้วเป็นไงบ้าง สนุกกันไหมครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเพิ่มมุมมองกับช่องของเรา แล้วก็สนับสนุนได้ด้วยการกดลิงก์ข้างล่างนะครับผม ตอนนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับ เจอกันนะครับ